ฮัลโหล สวัสดีทุกคน หลังจากห่างหายจากโซเชียลไปนาน คือวันนี้เราจะมาลองทำครีมอาบน้ำนะคะ ครีมอาบน้ำที่เขาเป็นสูตรผิวใสกันน่ะ พอดีน้องที่ทำงานบอกมา แล้วก็เลยอยากจะลองดูเนาะ เขาบอกว่าให้ใช้เบนเน็ตสีส้ม แต่ว่าอันเนี้ยไอไม่ได้ใช้เบนเน็ตสีส้ม เพราะว่าไอลองเข้าไปดูใน ตามใน YouTube ตามในอะไรแล้วอะ เขาใช้ แบบเนี้ย เห็นเขาบอกว่ามันจะขาวมากกว่า มันจะเป็นเบนเน็ตเอ็กต้าไวท์อะ แล้วก็ผสมกับไอเนี่ย น้ำเกลือล้างแผลทั่วๆไปอะนะคะ พอแกะออกมามันก็จะเป็นก้อนเหมือนก้อนสีส้มเลยนะ แต่อันนี้มันเป็นเอ็กต้าไวท์นะทุกคน แต่ว่าพอแกะออกมามันเป็นก้อนสีส้มใช่ไหม อันนี้จะเป็นขวดที่ไอจะเอามาใส่ แล้วก็มาตัด ไอจะตัดให้หมดนี่เลย โอเค เสร็จแล้วเราก็จะได้น้องสบู่ของเราแบบนี้นะทุกคน มันจะไม่ค่อยสวยมากนะคะ แล้วก็ทีนี้ เราก็มาเปิดเจ้าตัว แอลกอฮอล์ล้างแผลของเรา แอลกอฮอล์ล้างแผล เอ้ยไม่ใช่พูดผิด น้ำเกลือ เรามาเปิดในตัวน้ำเกลือล้างแผลของเรานะ น้ำเกลือยี่ห้ออะไรก็ได้ เอาแหวนออก ทิ้งไป ปิดให้สุดเลยนะ จะได้เปิดขวดเสร็จปุ๊บ เรามาเอาน้องสบู่ของเราใส่ขวดกัน เสร็จแล้ว ใส่เต็มขวดแบบนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็เปิดแอลกอฮอล์ เอ้ย เปิดน้ำเกลือ ใส่ลงไปเลย นะ เดี๋ยวใส่ให้หมดก่อนนะคะ พอดีเลยนี่ น้ำเกลือหมดแล้ว อันนี้ไอใช้ขวดที่มันขนาดอยู่ที่ 400 มิลลิลิตรนะ แล้วก็ น้ำเกลือไอไปซื้อที่ CJ หรือว่าเซเว่นก็มีขาย น้ำเกลือใช้ขวดแค่ 200 ml แต่ขวดนี้ 400 ml นะ น้ำเกลือ 200 ml แล้วก็สบู่เบนเน็ตเอ็กต้าไวท์นะ ก้อนหนึ่งพอดีเลย แล้วก็ปิดฝา ทีนี้ เราก็แค่เขย่า เขย่าแล้วก็ทิ้งไว้ ให้น้องเขาละลาย แล้วมันก็จะ กลายเป็น สบู่อาบน้ำนั่นแหละ มันก็ไม่เชิงครีมอาบน้ำหรอกเนาะ แล้วเราก็ใช้อาบน้ำได้ตามปกติเลย แล้วก็ เขาบอกว่า มันจะทำให้ผิวแห้งหน่อย แต่ผิวมันจะใสขึ้น เราก็ใช้วิธีการบำรุงด้วยครีมหรือโลชั่นอะไรเอาก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอายจะไปลองใช้ดู ว่ามันจะขาวจริงไหม อันนี้เพื่อนๆสามารถไปลองหาข้อมูลดูในตาม Google ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ต้องเชื่อไอก็ได้ เพราะว่าไอก็เพิ่งเคยลองทำเหมือนกัน เพราะว่า เห็นมีดาราเขาก็ทำอ่ะเนาะ แล้วก็มีคนเขามารีวิวเต็มเลยลองดูค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย